พอลมมันพัดเข้ามานะคะจากประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้สถานการณ์ในพื้นที่เนี่ยเลวร้ายลงไป
อืม
แล้วก็ไฟป่าที่เกิดขึ้นนะส่วนใหญ่ก็เป็นไฟป่าที่เกิดขึ้นในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ด้วย เวลาจะเข้าไปดับไฟเนี่ยก็ต้องใช้เวลานาน
อืม
อย่างเมื่อวานมีไฟป่าเกิดขึ้นก็ใช้เวลามากกว่าสี่ชั่วโมง
ครับ
เออแล้วมันก็เลยเกิดเนี่ยแหละค่ะ วิกฤตขึ้นมาแบบนี้จังหวัดเชียงรายก็เลยตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์สาธารณภัยไฟป่าหมอกควันส่วนหน้าส่งกำลังบำรุงเจ้าหน้าที่ดับไฟป่าเพื่อที่จะควบคุมปริมาณฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะเมื่อวานนี้ตลอดทั้งวันเจ้าหน้าที่ได้สนธิกำลังกันหลายฝ่ายเลยนะคะร่วมกันดับไฟป่าในพื้นที่จังหวัดเชียงรายค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ บ้านบริวารห้วยชมพูหมู่สิบบ้านห้วย ขมนอกแล้วก็ที่ตำบลแม่ยาวอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะคะที่เกิดเหตุไฟป่าลุกลามเป็นบริเวณกว้างใช้เวลามากกว่าสี่ชั่วโมงค่ะ ถึงจะสามารถควบคุมเพลิงได้ก่อนที่จะลามเข้าบ้านเรือนพี่น้องประชาชนที่มีกว่าสามสิบครัวเรือนนะคะล่าสุดจังหวัดเชียงรายได้ตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์สาธารณภัยไฟป่าหมอกควันส่วนหน้าหรือสบกไฟป่าจังหวัดเชียงรายที่โรงเรียนบ้านห้วยขมตำบลแม่ยาวเพื่อส่งกำลังบำรุงไปยังพื้นที่ที่เกิดเหตุ ต่างๆเกิดขึ้น ด้านนายวราสอนอ่อนนุชรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายบอกว่าสภาพอากาศที่จังหวัดเชียงราย ดีขึ้นกว่าหลายวันที่ผ่านมานะคะเนื่องจากว่ามีมรสุมก็เลยทำให้มีฝนตกในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างแล้วก็มีลมพัดช่วยระบายฝุ่นควันให้เบาบางลงและในวันนี้ค่ะ ยี่สิบเก้า มีนาคมทางจังหวัดเชียงรายได้มีการประสานงานกับทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจะมีการนำเฮลิคอปเตอร์เข้ามาช่วยดับไฟในพื้นที่ที่ไม่สามารถเดินเท้าเข้าไปดับได้ซึ่งจะช่วยบรรเทาสถานการณ์ไฟป่าและหมอกควันต่อไป ด้านนางสาวอัชราละอองนวลพานิชผู้อำนวยการโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ได้ประกาศเลื่อนนัดผู้ป่วยที่ต้องเดินทางมาพบแพทย์โดยจะใช้วิธีการรักษาแบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์และการโทรศัพท์ให้คำปรึกษาแทนค่ะ เช่นเดียวกับมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะคะมีการประกาศปรับรูปแบบการเรียนการสอนและการจัดกิจกรรมในช่วงที่ค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า สูงและมีผลกระทบต่อสุขภาพโดยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ให้อาจารย์ผู้สอนพิจารณารูปแบบการเรียนการสอนเป็นรูปแบบออนไลน์ได้ตามความเหมาะสมรวมถึงการประชุมและการจัดกิจกรรมต่างๆพร้อมแนะนำให้นักศึกษาอาจารย์และบุคลากรสวมหน้ากากอนามัยและหลีกเลี่ยงกิจกรรมในที่โล่งแจ้ง ขณะที่มหาวิทยาลัยพะเยาได้ออกประกาศให้ส่วนงานพิจารณาให้บุคลากรปฏิบัติงานในรูปแบบ work from home และให้จัดการเรียนการสอนสำหรับนิสิตและนักเรียนในรูปแบบออนไลน์เฉพาะที่ตั้งของมหาวิทยาลัยพะเยาจังหวัดพะเยาและวิทยาเขตเชียงรายเป็นเวลาสี่วันค่ะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ก็คือเมื่อวานนี้ยาวจนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้เลย เพื่อลดผลกระทบจากปัญหาดังกล่าวนะคะ โดยให้กลับเข้าปฏิบัติงานและจัดการเรียนการสอนณสถานที่ทำงานในวันที่ สาม เมษายนเลยค่ะ
อืม